ได้มีโอกาสไปวัดสามชุก แต่ไม่ได้เข้าไปในวัดผ่านริมแม่น้ำท่าจีน พระอาจารย์เชิญชวนให้ทำทานโดยการให้อาหารปลาปลาเยอะมากเลยทุกคน ผ่านมาตลาดร้อยปีตลาดสามชุกนะสุพรรณบุรี นั่งเรือแม่สาครโดยไปดูเรือนไทยสาครของลุงเชง ขากลับลุงเชงจะพา แวะโป๊ะหรือแพ
พระอาจารย์น่ะหนูขออนุญาตค่ะ
ที่มีพระอาจารย์ คอยให้อาหารปลาอยู่
พระอาจารย์ที่นี่ที่ไหนคะ
เราก็เลยได้ทำทานแล้วเราก็สนุกสนานกับการให้อาหารปลาครั้งหนึ่งสนุกด้วยทำทานด้วยทำบุญด้วย
ที่นี่ที่ไหนคะ วัดสามชุก
ทุกคนก็รับพรกันไปนะ
อ่าน
ไอ้แก้มดำๆก็ปลาเทโพ
อ๋อปลาเทโพอ๋อ
ดูมันรับแช่งนะปากเปิดเจอมานะ ก็
ข้างหลังก็แย่ปลาชูมากฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็หัน
โอ้
พวกเราก็ให้อาหารกันปลาวันละกระสอบ
ซื้อทางวัดฮะซื้อ
คงไม่พออีกหรอก
มาช่วยทำทานกันที่วัดสามชุกเด้
ของกินบิณฑบาตมาไม่พอให้กินแล้วฮะ พระก็ไม่มีตังค์แล้วฮะ
อ
ให้ชีวิตเป็นทาน เดินทางปลอดภัยกันจ้ะ
โอ้ เราให้อาหารปลากันที่สถานปฏิบัติธรรม
ซื้อแล้วก็เอาตังค์ใส่กระป๋องด้วยนะครับ
ทำบุญทำทาน
บาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทโยมจะได้ไปซื้ออาหารให้ปลา
โอ้โหสุดยอด
น้ำปลาแล้วโยนลงน้ำมันก็ปล่อย
ทุกคนเห็นปะ
แต่หลวงพี่ให้มาแล้วก็สอบกันหน่อยก็ได้ปัจจัยจากพวกเราอ่ะ
โอ้โห
มันไม่พอแล้วออกเองบ้างมาช่วยกันยังดีนะพวกเราได้มาช่วยกัน
ตัวมันใสมากเลยนะ
ไม่ได้ของฝั่งไหนก็ฝั่งฝั่งปลามีทั่ว สองฝั่ง ก็ อนุโมทนาสาธุการกับคุณโยมทุกท่านนะ ที่จะให้ให้มาอาหารมาให้อาหารปลากันขอให้โยมเดินทางปลอดภัยไม่เจ็บไม่ยากไม่ยากไม่จน ปรารถนาสิ่งใดเลยนะโยมนะจ้ะ
สาธ
โอกาสหน้ามาเที่ยวตลาดร้อยปีก็มานั่ง
ุ
เรือนไทยสาครมาชมวัตถุโบราณ แล้วก็สุดท้ายก็มาให้อาหารปลากันเป็นการทำทานทำทานก็เรียกว่าก็เรียกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละใช้เสร็จ
บ๊ายบาย